4 3 2 1โยแล้วทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มีมินิเกมมาเล่นกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับมินิเกม Gravity นั่นเองนะครับซึ่งมินิเกมนี้เนี่ยเรียกภาษาบ้านๆเราก็คือมินิเกม Dropper นั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาในฉบับมาเล่นแบบ solo queue กันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือมาเล่นแบบคนเดียวนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆกันเลยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับตอนนี้เราก็อยู่กับตาแรกของวันนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งรู้สึกด่านนี้เนี่ยวันนี้เราเริ่มมานี่เจอด่านสีเขียวเขียวม่วงแดงเหลืองโอ้โหคือระดับความยากผมไม่ค่อยมั่นใจกับไอ้มินิเกมนี้สักเท่าไหร่แล้วนะว่าระดับความยากมันเป็นจริงหรือเปล่าเพราะตอนนั้นผมรู้สึกผมเจอด่านเขียวด่านหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่า map มันชื่อว่าอะไรนะแต่ว่ามันยากมากๆจนแบบผม retry ไป20รอบ20กว่ารอบอะจนผ่านได้นะฮะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีไอ้อะไรการอัปเดตนิดนึงนั่นก็คือสามารถซ่อน player แบบเก่าได้แล้วนั่นเองนะครับเอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้เฮ้ยไม่ได้มองไม่ได้มองผมไม่ได้มองเลยผมมองแต่อะไรไอตัวอธิบายไอตัวของไอตัวปิดของไอนี่ครับไอปิด player นะครับมาพอถึงตรงนี้เราก็รีบกระโดดเข้าไปครับโอ้โหรอบแรกเริ่มมามี fail หนึ่งตอนแรกผมกะจะแบบทำ achievement ว่าแบบไม่ตายเลยทั้งด่านเลยแต่ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้ำมันอยู่ตรงไหนเอ้ย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ตายแบบ <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่าผมยิ่งเล่นยิ่งฝีมือตกขึ้นทุกวันนะเนี่ยไหนถึงตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยผมเพิ่งนึกว่ามันสีฟ้าผมนึกว่าเป็นน้ำโอ้โหที่ไหนได้เป็นขอบหลอกเล่น เนี่ยผมรู้สึกว่าที่ผมยิ่งเล่นนี่ผมยิ่งกระจอกลงเรื่อยๆเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย what the อยากจะด่าแต่ก็ด่าไม่ไหวนะครับแบบนี้เอ้ยถอยลงหลังอีกนิด <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ยด่านนี้มันด่านเขียวนะฮะ ด่านเขียวนะโว้ยเนี่ยกว่าจะได้โอเคมา fail ไป7แล้วเหรอเนี่ย พริบตาเดียว fail 7โอเคมาเข้ามาตรงนี้ต่อครับแล้วก็ด่านนี้โอ้ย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  เดี๋ยวเด้งดึงทันป่าวะอันนี้โอเคครับแล้วก็มาตรงนี้เด้งตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็ขยับขึ้นหน้าแล้วก็ลงน้ำเรียบร้อยครับแล้วก็โดดลงไปปึ๊บ โอเคตอนนี้ผมว่าผมไม่น่าจะที่หนึ่งแล้วเนี่ยเพราะว่าไอ้ตานี้เนี่ยผมว่ามันจะมีคนไปข้างหน้า lead take lead ไปแล้วเอ้ยเอ้าโอ้ยตกใจเมื่อกี้อยู่ดีได้ยินเสียงแกรก โอ้โอเค เอ้ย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 โอเค ได้อยู่ครับนั่งลุ้นนั่งลุ้นสักนี่เลย เอ๊ะเมื่อกี้เสียงมันเหมือนเสียงว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนเสียงคนตกหรือเปล่านะว่ามันไอเนี่ย อะไรนะว่ามันเป็นแบบเสียงคนตกน้ำมาด้วยหรือเปล่าโอเคตอนนี้ผมว่าน่าจะได้ที่หนึ่งครับตอนนี้ได้ที่หนึ่งแบบ easy win ครับแต่ว่า fail 9ที่ผมว่าก็ไม่ค่อย easy เท่าไหร่นะ โอเคได้ที่หนึ่งแล้วรอบนี้ผมจะไม่ค่อยเริ่มแบบดีใจแบบคราวแบบคลิปก่อนๆแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่ามีคน complain เรื่องของการดีใจที่ผมดีใจเกินไปหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มชินแล้วล่ะที่ชนะบ่อยๆนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปงั้นเดี๋ยวเราไปต่อไอ้นี่กันตาที่2เลยแล้วกันฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับตาที่2แล้วนั่นเองนะครับเริ่มมานี่เจอ map สีม่วงก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วยเหลืองเหลืองเหลืองแดงรู้สึกว่าตานี้น่าจะท้าทายขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีด่านที่มันยากขึ้นมาแบบเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาคือด่านอย่างตาเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นี่ด่านยังรู้สึกว่าบางด่านมันยังง่ายๆอยู่แต่ผมว่ารู้สึกตานี้น่าจะยากน่าจะเป็นระดับยากกับกลางอย่างเดียวนะครับแล้วก็ด่าน special เดี๋ยวก่อนขอปิดคนก่อนอย่างแรกเดี๋ยวก่อนนะกูตรงนี้มันมีเอ้ยตรงนี้ โอ้ยลายตามากเลยมินิเกมนี้นี่เอ้ยมันต้องลงเอ้ยไม่ถึง มันต้องลงไอ้นี่ก่อนครับลงอันนี้เฮ้ยสีแดงโอ้มันลายสีอะครับคนเล่นใครที่มันตาบอดสีนี่มันไม่ไหวนะอันนี้เอ้ยเอ้ย เอ้ยใจเย็นๆสิซีเรียสหนูซีเรียสนะไอ้หนูกว่าจะได้สักที เอ้ย ตกน้ำอีกโอเคครับมาด่านที่สองด่านที่สอง meteor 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 GG meteor easy โอเคครับแล้วก็มาด่านที่สาม สีเหรออ๋อสีอันนี้ไม่น่าจะยากมั้งครับหรือเปล่าวะเดี๋ยวน้ำมันอยู่ไหนวะออนอยู่นี่เองโอเค ครับด่านที่สามด่านที่สี่ ด่านที่สี่ เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค มาแล้วก็ลงไปตรงนี้ใช่ไหมผมเห็นอะไรว่างๆโอเค ว่างๆผมจะพูดว่าสว่างสว่างไปพูดสว่างๆเอ้ยอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยเว้ยอันนี้ไม่ค่อยชอบเลยแต่เล่นรอบเดียวผ่านก็โออยู่ เอ๊ะเมื่อกี้เสียงใครตกมาด้วยหรือเปล่าวะ หรือเปล่า โอเคไม่มีผมก็ได้โอเคครับมาที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งครับโอเคคนนี้เดี๋ยวดูซิไอ้คนนี้มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยภายในตาเดียวโอเคไม่ได้นะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันตาที่3กันเลยครับวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่กับตาที่3แล้วนั่นเองนะครับก็รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นด่านง่าย2ด่านแต่ทำไมด่านแรกมันคือมันขึ้นสีเขียวแต่ผมรู้สึกว่ามันยากยังไงไม่รู้มันมีจุดๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็ด่านที่2นี่ไอ้ด่านที่3นี่จะยากหน่อยด่านที่4นี่ผมจำไม่ได้แล้วด่านอะไรแล้วก็ด่านที่5นี่สีเหลืองก็ไม่น่าจะง่ายอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเคครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยเราก็กดซ่อนคนครับแล้วก็อ๋ออันนี้อุ๊บซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวาจบครับโอเค มา แล้วก็ด่านที่2ไหนที่ด่านที่2 ocean เหรอ ocean ไหนว่า ocean โอโอโอ ocean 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 โอเค ocean ocean แล้วก็ด่านที่3เอ้ยผมจะไม่ได้บอก สวยแล้วไงโอ้ยตายหนึ่งเดี๋ยว <laughs> ลืมมองเมื่อกี้ผมกด W ค้างไว้โอ้ยลั่นมาก โอเค มาผมนึกว่ามันตานี้จะได้แบบศูนย์ไอ้นี่นะโอเคด่านที่4ครับไอ้นี่ด่านอะไรครับโอ้ยด่านหลากสีนี่แล้วอ่ะไอ้ด่านหลากสีนี้ผมจำได้แล้วมันต้องเล่นยังไงเอ้ยแต่มันไม่ถึงขอบไอ้ด่านหลากสีไอ้ด่านหลากสีเดี๋ยวมันต้อง เอ้ยมีคนเสร็จก่อน what the เอ้ยที่หนึ่งกับผมหายไปแล้วครับเอ้ยแต่ไอ้นั่นท่าทางจะเล่นโหดน่าดูแล้วน่ะมันตายเท่าไหร่เฟลเท่าไหร่ผมอยากรู้มากเลยเนี่ย โอเคมา แล้วก็อยู่ไหนวะประตูเอาอยู่นี่เอง โอเคครับด่านที่4แล้วก็ด่านสุดท้ายด่านที่5โฟร์ไอ้น่าหุย เดี๋ยวอุ้ยจุกเลยเมื่อกี้เดี๋ยวไม่ โอ้ยเดี๋ยวก่อนที่2มันเข้าไปแล้วไอ้หนูเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะหนู โอ้ยค่อยชั่วหน่อย โอเคฮะมาด่านที่5อย่างน้อยก็ที่3ครับ XD เดี๋ยวก่อนนะ คนนี้สไลเดอร์ 7,000 แต้มโอ้โหนี่ก็ไม่น้อยเนี่ย XD มา XD บ้างโอ้ยภาษาไทย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันตาที่4เลยดีกว่าครับตอนนี้เราก็อยู่กับด่านที่4แล้วนั่นเองนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยเริ่มมาก็สีแดงแล้วก็ท็อกเหลือง2อันแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีแดงอีกโหรู้สึกด่านเททิสเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าสเกลมันจะเป็นยังไงนะฮะมาเดี๋ยวผมจะพยายามลงแบบนุ่มนวลนะครับแล้วก็เริ่มมาปิดคน สำคัญมากเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเร็วขึ้นโอ้ยมันสเกลเร็วขึ้นนี่ว่ะเฮ้ยเร็วขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น <laughs> โอเคมาแล้วก็ด่านที่2ด่านท่อครับโอ้ยท่อไพ่บ้านใครมันมีแมลงสาบด้วยเนี่ยอ๋อในคือข้างในท่อ <laughs> ไอ้ด่านนี้ที่จริงมันควรจะง่ายนะครับแต่ว่าผมไปทำให้มันยากทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว โอเคมาแล้วก็เดี๋ยวผมลองทำแบบนี้ครับน่าจะลงแบบนี้น่าจะง่ายกว่าง่ายกว่าเยอะเลยโอเค มา แล้วก็มาถึงจุดนี้เอ้ยอ๋อโอเคไม่เป็นไรครับไอ้ด่านนี้ผมพอจำโน้ตได้อยู่จำโน้ต <laughs> จำโน้ตได้อยู่จำ map ได้อยู่สิโอ้โหพูดซะเป็นโน้ตดนตรีเลยแต่ที่จริงด่านนี้มันก็เกี่ยวกับโน้ตดนตรีแหละโอเคครับด่านที่4ด่านบีริงบีริง โอ้โอ เดี๋ยวดูซิเริ่ม มาตรงนี้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ก่อน นี่ แล้วก็เริ่มมาถอยหลังหนึ่งครั้งเอ้ยถอยหลังหนึ่งครั้งแล้วก็ลงไปที่น้ำโอเคผมทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนการท่องสมการ ตกใจอยู่เสียเลือดโอ้ยด่านรอย่ออ๋อรอย่อรอย่อเหรออ๋อ ผมจำได้ละ รอย่อมันต้องเอ้ยไม่ใช่แบบนี้ดิมันต้องไปตรงขอบตรงนี้ก่อนนะครับอย่างแรกเอ้ย มันเหมือนเป็นภาพลวงตายังไงไม่รู้นี่ เอ้ย ด่านสุดท้ายแล้วหนูไอ้หนู ทำไมวันนี้ผมเป็นอะไรของผมเนี่ยเล่นพลาดปะ เดี๋ยวมันต้องแบบ What the heck dude bro ทำไมผมพลาดบ่อยแบบนี้เนี่ยเอ้ยโอ้โหไอ้ด่านสุดท้ายด่านเดียวเลยเนี่ย เราจะหัวร้อนไม่ได้ครับมันจะส่งผลกระทบต่อการเล่นเกม เอ้ย เดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้ก่อนครับอย่างแรกเดี๋ยวผมเริ่มจะจริงจังเกินไปแล้วเดี๋ยวว่าไอ้ด่านนี้มันจะ ไอ้ด่านนี้ดิโอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะมันเข้าเส้นชัยกันไปแล้วเนี่ยไอ้บูลเลตกับไอ้โจเซฟเนี่ยอีก30วิเอ้ยอีก30วิสวยแล้วไงรอบนี้ผมว่าผมไม่เข้าแน่เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย what happened to me what the 15วิครับ15วิ เอ้ย อะไรเนี่ยด่านนี้ ผมว่าไอ้พวกนั้นมาเล่นเป็นแน่นอนนะครับดูซิไอ้ตรงกลางก็มีรูโอเคผมช่างมาแล้วตานี้ผมไม่ได้อะ เป็นตาแรกที่ผมไม่เข้าเส้นชัย โอ้ยเป็นตาแรกผมเล่นมา30กว่าตาผมยังไม่เคยเข้าเส้นชัยไม่ทันสักตาหนึ่งเลยนะเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับตาที่5ของด่านนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตาเมื่อกี้ก็เป็นรู้สึกว่าไอเนี่ยมันเป็นตาที่2ที่ผมไม่เข้านั่นเองนะครับผมไปดูไอประวัติการเล่นมาเล่นไป34ครั้งเข้าเส้นชัย32ครั้งผมแบบ ประวัติเสียประวัติหมดเลยผมก็เลยโอเคช่างมันละกันนะครับเกิดอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับโลกนี้มันเป็นโลกแห่งความจริงครับไหนดูซิจะเริ่มแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัวกด Player Invisible แล้วก็มาตรงนี้ก่อนครับแล้วก็โอ้โอ้ โอ้รอดโอ้ผมคิดว่าจะไม่รอดเมื่อกี้โอเคครับมาแล้วก็ลงไปปาก โอเค มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันด่านที่2อีกทีหนึ่ง พอด่านที่2ด่านที่2เอ้ยด่านนี้มันอะไรเนี่ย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 อ๋อโอเค มา easy ครับ easy ด่านนี้ยังง่ายๆด่านนี้ยังง่ายๆอยู่ผมว่ายังไม่เจออะไรที่มัน challenge ขนาดไหนโอเคด่านที่3ครับเอ้ยไอ้ด่านนี้เนี่ยเอ้ยสวยละเดี๋ยว โอเคด่านเอ้ยโอ้ยเกือบตายเมื่อกี้ถอยหลังเกือบถอยหลังไม่ทันฮะโอเคครับด่านที่4 Sweet Tooth Sweet Tooth มันจะ sweet อ๋อไอ้ด่านนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โหเอ้ย เอ้ยโอ้ย fail หนึ่งเฮ้ยมันมีคนเข้าเส้นชัยโอ้โห ไม่ธรรมดาครับไอคนเข้าเส้นชัยที่1วันนี้ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ด่านนี้มันผมไม่รู้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะเนี่ยไอ้ด่านนี้เนี่ย เฮ้ย อีกนิดเดียวเองอะเมื่อกี้ โอ้ยมินิเกมยั่วหัวร้อนหรือเปล่าเนี่ยหนู เอ้ย เอ๊ะ อันนี้โอเคผมลงพลาดอันนี้ครับ มา แล้วก็มาตรงนี้ โอ้โห ไอ้ด่านนี้ยังยากยากยากนะเนี่ย ผมว่ามันเป็นด่าน มันไม่ใช่ด่านเรตติ้งที่มันเขียนว่ายาก แต่มันยากสำหรับผมมากเลยเนี่ย โอเค แล้วก็ด่านที่5ครับ มา ไอ้ด่านนี้ไม่ยากครับ ไอ้ด่านนี้ไม่ยาก ผมแค่สะบัดเมาส์นิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วครับ ตืดตืดสะบัดเมาส์ด่านที่4แล้วก็มาตรงนี้ข้างหน้านิดนึงครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ประตูวาร์ปก็อยู่ เอ้ย เดี๋ยวเสียงน้ำเมื่อกี้ โอ้ ตกใจเลย โอเคครับ มาด่านที่ 5 ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้มันไม่จบแค่นี้แน่นอนครับ โอ้โห ผมต้องชดเชยกับไอ้ตาที่ผมเล่นไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันตาที่ 6 ต่อเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับตาที่ 6 แล้ว แล้วอยู่ดีๆ you seem to be repeating your word อะไรเนี่ย <laughs> มันอยู่ดีระบบมันคิดว่าผมสแปมมันเฉยเลย โอเคครับ มาอันนี้ก็จะเป็นด่านที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับ มารอบนี้ผมต้องมั่นใจว่าผมต้องเข้าเส้นชัยให้ทันให้ได้นะ เพราะว่าตามีตาหนึ่งที่ผมเข้าไม่ได้เมื่อกี้ เอ้ย โอเค เริ่มมา ฮะ ฮะ what เดี๋ยว เมื่อกี้ผมลงน้ำวะนี่ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อนหรือว่าผมไม่ได้ลงน้ำผมไปลงอะไรของผมหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมแปลกใจมากเลยเมื่อกี้ โอเค งั้นช่างมันครับ อะไรเกิดไปแล้วก็ต้องช่างหัวมันอีกทีนึง เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมวะอยู่ดีๆมันอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเค เอ้ย ผมเป็นอะไรเนี่ยด่านนี้ผมว่ามันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ยากอะไรเลยโอ้ย what the heck dude วันนี้เป็นอะไรของผมก็ไม่รู้ เมามันก็ไม่ใช่ เมาก็ไม่ใช่ เฮ้ย ห่วย ห่วย โอ้ย <laughs> what the เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย เดี๋ยวดูซิ เพราะว่ามันต้องลงมาแถวนี้ก่อน แล้วก็ซอๆมาด้านนี้ โอเคครับ โอเค อย่างน้อยก็เพิ่งผ่านด่านแรก ตายไป10แล้วเนี่ย โอเคครับ ด่านที่2ด่านที่2ไหนดูซิ อันนี้ เนี่ยผมว่าแล้วมันรีบเข้า มันรีบมากแล้ว ผมเพิ่งยังอยู่ด่านที่2อยู่เลยเนี่ย ผมต้องรีบปั่นจริงๆแล้วอันนี้ โอเค มา1นาที1นาทีน่าจะพอทันอยู่มั้งครับ กับด่าน3 4 5ไหนโอเคไอ้ด่านนี้ผมไม่น่าจะยากอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ลอดช่องอันนี้ไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ด่านที่3โอเค มาตอนนี้ผมอาจจะต้องเข้าโหมดจริงจังแล้ว เพราะว่าผมทำเวลาไม่ดีเลยตอนนี้ มา อันนี้ด่านที่4แพนด้าฮะแพนด้า โหแพนด้าไต่ไผ่แพนด้าไต่ไผ่เอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจแพนด้าไต่ไผ่แพนด้าไต่ไผ่เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยนิดเดียวเองด่านแพนด้าผมไม่เคยเล่นแต่ว่าไหนดูซิด่านแพนด้าผมไม่เคยเล่นแต่มันก็ต้อง โอเค มาผ่านแล้วครับ แล้วก็ด่านต่อไปด่านที่5ครับด่านที่5ด่านที่5โอเคครับแล้วก็ด่านที่5 library โอ้ library อ่ะ library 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 เออเออเอ้ยตายตอนท้าย ไหนดูซิเอ้ย เรียบร้อย โอเคมา แล้วก็เข้าไปเส้นชัยเรียบร้อยเลยครับโอเค เอ้ยกว่าจะเข้าเส้นชัยได้รอสักไปที่3เลย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกตาหนึ่งก่อนดีกว่าครับวันนี้ผมอยากได้ที่1อีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับตาที่7แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตานี้เนี่ยมันมีหลายด่านที่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย block bounce อะไรอะ บล็อกอันนี้ผมยังไม่รู้อ๋อหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่าผมเหมือนเห็นน้ำละ โอเคแล้วก็ปิดคนไปก่อนนะปิดคนเอ้ยมองไม่เห็นมืดเกินโอ้มืดมืดมืดโอ้เอ้ยมีช้างไม่โหลดมีช้างไม่โหลดด้วยโอ้โห เดี๋ยว ไม่ง่ายนะอันนี้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะเนี่ยสงสัยเรตติ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรครับมาผ่านแล้วก็ผ่านเลยครับ แล้วมันต้องออกไปยังไงอันนี้ออกไปตรงไหนอะ อ้าวไปตรงไหนหนู นี่ปะใต้นี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวแล้วมันต้องออกไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าต้องลงไปในนั้นอะ เฮ้ย what the โอ้โหอย่าบอกนะผมโดนแบบยังไงโดดออกมาฟรีๆปืดโอเคไม่ใช่นี่หว่าเอ๊ะแล้วมันต้องไปตรงไหนวะอันนี้เฮ้ยอ๋อเนี่ยโอ้โห ทำไมผมตาถั่วแบบนี้เนี่ยไม่เห็นเฉยเลยเสียเวลาฟรีๆมากเลยเนี่ยสองเบลใช่ไหมเบลเบลมาเลยครับเบล easy easy มาเบลเบล เด้งถึงแล้วก็โดด โอเคครับมาด่านที่3อีน้ำตานี่อีกแล้วอี sugar yes please yeah yeah oh no มาเราต้องร้องเพลง Sugar ไปเล่นไปครับมาร้องยังไงวะปกติผมก็ไม่ได้ฟังอยู่แล้วอ๋อรู้แล้ว Sugar yes please แต่การร้องเพลง skill ร้องเพลงผมนี่ก็ยิ่งรู้ๆกันอยู่ครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหไอ้ด่านน้ำตาลเนี่ยผมว่ายากนะเนี่ยน้ำตาลใช่เลย โอ้ย น้ำตาลจะขึ้นสมองแทนแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวผมว่ามันต้องซอข้างหน่อยละ ทันไหมโอเคโอ้ยไม่รอดว่ะไม่รอดไม่รอด เดี๋ยวผมว่าด่านน้ำตาลนี่มัน เฮ้ย เดี๋ยว มันต้องไปทางไหนดีกว่าเนี่ยเอ้ยไม่ทันว่ะรอบนี้ไม่ทันแน่เลยผมไม่น่าจะได้ที่หนึ่งนะครับตานี้ โหแย่ละแย่ละ It's so sad เออ so sad เนี่ยยังไม่ผ่านน้ำตาเลยเนี่ยน้ำตาลมันผ่านยากมากเลย <laughs> น้ำตาลน้ำตาลเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันต้องมาทางนี้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็โอ้ยไม่ได้สักทีครับผมเริ่มจะหัวร้อนแล้วเนี่ยโอ้ยหัวร้อนหัวมันร้อนจุงเลยหัวมันร้อนจุง เกลโห โอ้โหมันร้อนมากๆโอ้โหมันร้อนมากๆมันไม่ถึงอีกแล้วอ่ะโอ้โหตอนนี้ผมเริ่มจะเกรงแล้วเนี่ย เล่นไม่ได้สักทีอ๋อ โอ้โห เดี๋ยว เอ้ย โอ้โหยากจังวะไอ้ด่านนี้ เอ้ย ผมว่าผมมีปัญหากับด่านนี้แน่นอนครับบอกเลย เฮ้ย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 เอ้ยกว่าจะผ่านได้โอ้โห แม่เจ้าจอร์จมันยอดมาก มา biome ด่าน biome เคลียร์ biome บอก อันนี้มันง่ายๆแล้วผมยังจะพลาดอีกยังจะพลาด โอ้โห 5 4 4 3 4 2 4 1 4 1เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าไม่น่าเข้าเส้นชัยทันด้วยเนี่ยตานี้เนี่ยโอ้โหโอ้ยอากาศมันร้อนหัวคนก็ร้อนจิตใจก็ร้อนเล่น Minecraft วันละนิดวันละหน่อยจิตใจเบิกบาน แต่ตอนเนี้ยหัวผมจะระเบิดออกมาบานเป็นล้านล้านชิ้นแล้ว โอ้ยอย่ากระแทกแบบง่ายๆผมว่าไม่ทันแล้วครับด่านที่5มันบีไอด่านลิงอันนั้นมันค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรเลยนะถ้าผมไม่เฟลเลยผมจะได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วครับบอกเลยถ้าทันได้นี่ผมว่ามันก็แบบว่ามอนเทจมากๆ11 10วิเอ้ยอาจจะทันก็ได้นะครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1เฮ้ย โอ้ภูมิใจกว่าได้ที่หนึ่งอีกอันนี้ What เข้าทันตอน0 วิพอดี โอ้ what โล โอ้ยรอบที่แล้วทาหนักจริงๆ โอเคมางั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอพูดอะไรตรงนี้นิดนึงก่อนนะฮะพอดีผมแบบยังไงผมคิดว่าอยากจะแบบ live stream ตอนเล่นมินิเกม Gravity แบบนี้นั่นเองนะครับก็อยากจะถามทางฝั่งคนดูว่าสนใจหรือเปล่าสำหรับการที่ผมจะ live stream ไม่ใช่ live stream โอ้โหตอนนี้คำพูดของผมเริ่มไปมาแล้ว live stream ไอตัวของมินิเกม Gravity เป็นระยะเวลาน่าจะประมาณชั่วโมงเดียวอะไรนี้นั่นเองนะครับเพราะผมก็ยอมรับว่าเป็นผมก็เล่นมินิเกมนี้นานๆก็ไม่ไหวก็หัวร้อนได้นั่นเองนะครับก็เลยว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับก็ลองทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าผมแบบตัดสินใจแบบนี้ผมก็เดี๋ยวจะโพสต์ลง Facebook กันก่อนนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะบอกในคลิปแบบคลิปถัดๆไปว่าเดี๋ยวผมจะมีวันนี้วันนี้นั่นเองนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะว่างเมื่อไหร่แบบนี้นั่นเองนะครับก็สามารถลองคอมเมนต์กันก่อนได้นะครับว่าแบบว่า อยากให้ live stream ในตัวส่วนของมินิเกม Gravity หรือเปล่านั่นเอง นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่พรุ่งนี้ 9 โมงเช้าครับสวัสดีครับ